Is my own life สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการตอบกลับความคิดเห็นในคลิป Shorts ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอ Shorts ตอบคอมเมนต์และเราก็จะได้คลิปเพิ่มมาอีกหนึ่งคลิปจากการตอบคอมเมนต์หนึ่งครั้ง มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ไปที่ YouTube นะฮะ จะเลือกที่คลังวิดีโอด้านล่างก็ได้นะครับ จะเลือกที่โปรไฟล์ด้านบนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเลือกด้านล่างดีไหมนะครับ ไปกันที่คลังวิดีโอนี้นะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่มันมีหน้าแรกมี Shorts มีบวก มีการติดตามนะครับ คลิกคลังวิดีโอ มันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหมฮะ วิดีโอของคุณคลิกเข้าไป แล้วด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ มีวิดีโอ วิดีโอสั้นสดนะครับ คลิกตรงคำว่าวิดีโอสั้น แล้วเราก็ไปเลือกตอบกลับที่คลิปวิดีโอที่มีคนมาดูคลิปเราแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับอ้าวคลิกเข้าไปที่คลิปวิดีโอนี้นะฮะอ่ามันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตรงนี้ใช่ไหม เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับอ่าคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บต่อยต่อย Channel นะครับเบญจมาศ เอ็ม พี Channel นะครับมาทักทายเราตรงนี้นะครับ กดไลค์กดหัวใจนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะเครื่องหมายการตอบกลับนะคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะเห็นไหมฮะมีคอมเมนต์ด้วยอ่าตรงนี้เราไม่ต้องตอบคอมเมนต์ลงไปนะครับ ถ้าตอบคอมเมนต์ลงไปไอตัวเครื่องหมาย Shorts มันจะหายนะครับ เห็นไหมอ่าไม่ต้องพิมพ์ไปนะครับ ให้คลิกที่ Shorts นี่เลยนะครับ เห็นไหมด้านซ้ายนี่นะครับ คลิกเข้าไป อ่าเมื่อกดเครื่องหมายถูกแล้ว เราด้านบนตรงนี้มีคำว่าถัดไปนะฮะอ่าเราก็ตั้งชื่อว่าขอบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเราจะถ่ายคลิปวิดีโออย่างอื่นอ่าก็ได้นะฮะอันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่าอัปโหลดวิดีโอสั้น ด้านบนมันก็บอกว่ากำลังอัปโหลดลงในวิดีโอของคุณอ่าคลิกตรงนี้ออกไปนะครับเอาแล้วก็มาคลิกที่ผมก็คลิกผิดเนาะเมื่อกี้คลิกตรงคลังวิดีโอเข้าไปนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับวิดีโอของคุณกำลังอัปโหลดหนึ่งรายการนี่เห็นไหมฮะกำลังอัปโหลดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะขึ้นมาอัปโหลดลงในวิดีโอของคุณแล้วนะครับ กดดูวิดีโออ่าคลิกไปที่วิดีโอสั้นนี่นะครับ มันจะโผล่มาหนึ่งคลิปที่ด้านบนนี้นะฮะมันจะขึ้นว่ารอการตรวจสอบความคิดเห็นนะฮะประมาณนี้นะครับอ่ะดูซิว่ามันจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ลองดูซิว่ามันทำไมนานจังกดสามจุดลงไป แก้ไขระดับการแชร์สาธารณะวิดีโอนี้สถานที่ตั้งเพิ่มลงเพิ่มแท็กอ่านี่นะครับ ถ้าเราจะแก้ไขเพิ่มเติมเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เราก็กดบันทึกอีกทีนึงเรียบร้อยนะครับ อัปเดตวิดีโอแล้วนะฮะอ่ามันโผล่มาที่หน้าวิดีโอ เราคลิกไปที่วิดีโอสั้นว่าการประมวลผลเสร็จสิ้นหรือยังนี่เห็นไหมฮะด้านบนสุดนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เราตอบกลับเพื่อนไป แล้วเพื่อนก็สามารถที่จะตอบกลับเราด้วยคลิป Shorts แบบนี้ได้นะฮะลองไปทำกันดูนะครับ Is my own life Channel สวัสดี